สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB 500F รถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์วิ่งเพียง 19,000 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพเหมือนใหม่ ป้ายแดงจะสวยยังไง ราคาเท่าไหร่มาชมกันก่อนครับ นี่รถคันนี้ครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 125,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอก 19,000 กิโลครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ หน้าจอเป็นจอสีแบบนี้ 19,125 กิโลนะครับกุญแจให้มาครบ 2 ดอกนะครับ แบบนี้นะฮะคันนี้ยังคงเป็นชุดแฮนด์เดิมนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์เดิม หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service นะฮะให้ดูเลยประกับไฟฟ้าเดิมครับเห็นไหมครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์แต่งนะฮะแล้วก็มือคลัตช์เดิมครับโอ้โหนิ่มมากเบามาก มือเบรกเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนราง นี่ 19,000 กิโลนะบอกว่าเลขไมล์2,000 ยังเชื่อสภาพนี้นะครับสีถังเดิมสวยครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับมีสติ๊กเกอร์กันถังจาก H2C มาให้ด้วยสติ๊กเกอร์ warning มาครบสติ๊กเกอร์กันถังจาก H2C ก็มีมาให้ครบเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยโหสวยจริงๆเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูรวมถึงเบาะซ้อนด้วยแล้วดู fairing ด้านท้ายดิเนี่ยเดิมๆนะครับไม่มีรอยเลยอ่ะ 19,000 กิโลใช้ยังไงวะเนี่ย ชุดครอบเรือนไมล์ด้านหน้าครับไม่มีแตกร้าวนะฮะไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นี่นะครับสวยงามมากๆแกนโช้คเดิมสวยครับไม่มีตามดไม่มีรั่วซึมนะฮะเห็นไหมครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะครับทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่นะครับจาก Bridgestone นะครับแบทแลกแล้วก็นี่ครับขอบล้อด้านข้างนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินรวมถึงคลิปเปอร์ฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับกาดหม้อน้ำแต่งนี่ คอท่อด้านหน้าเดิมสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยครับหน้าเครื่องแห้งใส ไม่มีหยดเยิ้มนะฮะเห็นไหมครับ ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาว นะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งขออภัยครับนี่ เมื่อกี้แข้งเครื่องนี่หว่าแข้งเครื่องนะที่บอกมาพูดผิดแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับแล้วก็พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันนะฮะ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลยครับผม สวิงอาร์มครับผมฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะครับสีเดิมนะครับ จานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะนี่ขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางจาก Bridgestone Battlax นะครับคันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังเดิมบังโคลนหลังเดิมครับนี่ฮะศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลย โอ้สภาพวิ่ง 19,000 ใสมากนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์เลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีบุบไม่มีแท่ด้านหน้าด้านข้างนะฮะ สติกเกอร์ warning อยู่ครบเห็นไหมครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับ คันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะครับแคมเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวสีเครื่องเดิมนะครับไม่มีจืดจางแน่นอน หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ นี่ครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5 แน่นอนครับต้องแบบนี้ครับพร้อมใช้โอ้โหเนียนมากๆกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับเห็นไหมฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda CB 500F จดทะเบียนปี 2020 คันนี้บอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงตอนนี้วิ่ง 19,000 แต่พี่ตีบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ย 3-4 พันกิโลก็เชื่อนะฮะบอกเลยเพราะมันสวยใหม่จริงๆใครหาอยู่ครับสำหรับรุ่นนี้ปีนี้ราคาไม่แรงแน่นอนเราเจอกันครับ Thundersuperbike พระราม 5 ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ